ตอนนี้ช่องไปเทนอาจจะใช้ อยากดูเบนเทนด้วยกันเหรอ อย่ามองศึกษากันดิ อยากดูเบนเทนดีๆก็บอก นะเมื่อบอกมือก็ได้ มาดูเบนเทนเพื่อนกันหน่อยได้ไหม ได้ไหม แต่ เรื่องราวมันเริ่มต้น
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่
Seven Night Ghost เกมที่คุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับผี7วันผมคิดว่าหลังจากตัวละครผมเล่นเกมนี้เสร็จแล้วผมคิดว่าตัวละครผมน่าจะ ไม่หายกลัวผีก็น่าจะ เป็นบ้าโรคจิตแล้วก็น่าจะหัวระเบิดตายนะแต่ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะรวยก็ได้นะทุกคนเพราะถ้าผีให้หวยมาก็ โอ้แจ่มนะ เอาละนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับผมพิชคุณเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาอยู่กับเซฟเกมนี้นะ Seven Night Ghost นะใครอยากโหลดก็โหลดได้ทาง Steam นะนน มาเนี่ยครับ เอาละวันนี้มาเล่นเกมผีกันบ้างนะฮะ แต่ จะว่าเกมผีจริงจังไหมก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับเกมผีนะมา เอาละ งั้นมาเริ่มกันเลยทุกคน อยู่กับผี7วัน อยู่กับผี7วัน นะฮะดูซิว่าตัวละครในเกมเรานั้นจะหายกลัวผีไปเลยเฮ้ยลูกแมว น้อยหรือว่าจะบ้า <laughs> จะรู้สึกบ้าสติแตก โอ้เสียงเกมดังจังเว้ย นะทุกคนเสียงฟูๆกับเสียง ไอเกมนี้ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เองนะอันนี้เป็นเกมมันมีอยู่แล้วนะฮะ อ๋อ อู้มีการให้เครดิตนะ โอ้โหทำไมบ้านดูทรุดโทรมเหลือเกิน มีมอสขึ้นเลย เอาละโอ้โหแล้วดูเพลงเปิดอย่างดี เอาละ แค่ชื่อเกมก็บอกแล้วว่าเป็นเกมผี Seven Night Ghost ครับผม อยู่กับผี7วัน นะ ดูซิว่าชายคนนี้เขาจะหายกลัวผีไปเลยหรือว่าเขาจะสติฟั่นเฟืองหลังจากเจอผี แต่โชคดีหน่อยก็อาจจะได้หวยจากผีมาก็ได้นะพวก เอาละโอเค อู้ ว้าวนี่บ้านใหม่เราแล้วเนี่ย บ้านดีเหมือนเนี่ยเป็นนะ กระจกเลยดูกระจกดิเห็นหล่อปะหล่อปะ ไม่เลยไม่เลย โอ้ ไม่ใช่เราเป็นผีแทนหรอวะเนี่ย มีเตียงนอน นี่อะไรอ่ะ โอ้มีของให้ครบไหมเนี่ย โอ้เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ยันนะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยทำไมมียันตรงนี้แปะตรงนี้ด้วย ต้องการจะออกเหรอแน่นอนครับ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวนะผมรู้ตัวนึงนะ มันเป็นเกมผีนี่หว่า เดี๋ยวนะแต่ผมว่าออกที่มันเป็นอะไรไหมเนี่ย เป็นการปลดผนึกผีเหรอ เฮ้ย ไม่มีอะไรมั้งโอ้โหแดงเป็ดเชียว โอมค่อยสำรวจแล้วกัน มีอะไรเนี่ย เป็นรูปภาพ มันเป็นบ้านใหม่ๆเอี่ยมๆนะไหนดิ รูปปั้นโมเดลนกนี่มีอะไรไหม โอ้ยมีครีมด้วย นี่อะไรโอ้ประเจก็มี ฟาดหัวผีไหมเนี่ย เอาละแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าผีที่จะมาอยู่กับเรานี้จะเป็นผีร้ายหรือผีดีนะฮะ แต่ผีร้ายมันก็อาจจะแบบ เอาประแจเมื่อกี้เห็นทุบหัวเราก็ได้นะ นี่ก็น่าจะเป็นจดหมายจาก สำนักงานเราละมั้ง โอเคนี่ก็จดหมายน่าจะเป็นจดหมายสำคัญอะ อู้ บ้านมีครบพร้อมสมมติได้เยอะเหมือนกันเนี่ย เกมนี้ต้องใส่รายละเอียดดีแฮะ เกมดีนี่หว่า นอกจากบริษัทถึงบ้านนี้คุณต้องการจะอ่านมันใช่ไหมโอเคอ่านเลย ไหนดูซิ สวัสดีฉันซาโตอ๋อคุณซาโตจากบริษัท นะฮะ เขาบอกว่าถ้าคุณเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วคุณอย่าลืมเช็คอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟ หรืออะไรต่างๆ ถ้ามีปัญหาอะไรอย่าลืมติดต่อด้วยโอเค ยับ โอเคเรื่องคร่าวๆนะทุกคนผมไปอ่านจากในหน้าตัวเกมบน Steam มาเนาะมันเหมือนจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ อุ้ย มันเหมือนจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไอ้นะมาทำงานนะแล้วแบบมาทำงานที่ต่างจังหวัดประมาณนี้แหละทุกคนแล้วแบบว่าเนี่ยเป็นห้องของเรานะแล้วเป็นห้องที่แบบเหมือนจะโดนทุบด้วยเป็นเหมือนแบบเหมือนว่าห้องจะโดนทำลายนะก็มันมาจากสาเหตุบางอย่างนะอาจจะเป็นแบบ เพราะว่านี่ไง ไม่มีมากทุกคน ที่นี่มีผี <laughs> ใจทุกคนที่นี่มีผีเขาเลยไม่อยู่กันนะแล้วเขาก็ส่งตัวเรามาให้อยู่ด้วย ว้าว มันถึงเราเป็นคนไงเนี่ยถึงอยู่กับผีได้นะสงสัยก่อนนี้เราเป็น ปรมาจารย์การไล่ผีเหรอ เป็นมหาเทพอาจารย์ไล่ผีเหรอใช่ไหม ครับเราไปเขาส่งเราอยู่กับผีไม่รู้เหมือนกันนะ เอาละแต่ก็ในห้องนี้ก็เป็นน่าจะถูกทำลายน่าจะถูกทำลายแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมากทุกคนไอเนี่ยมีหุ่นยนต์มา ว้าวนี่มันหุ่นยนต์นะ มีหุ่นยนต์ด้วย คนก่อนนี้ที่อยู่ห้องนี้น่าจะเขาชอบหุ่นยนต์นะ โอ้ ใช้ได้แฮะนี่มากโอเคไฟ เนี่ย โอ้ อะ สวัสดีครับ เจ้าที่หรือเปล่าครับ โอ้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ชิบเปิดไฟทำไมเปิดไฟไม่ได้พี่ ไฟเสียแน่เลย เอา ดูอันนี้ วอเตอร์อะไรเนี่ยอะไรอ้าวประตูปิดอ้าว อะไร อูฟ โอ้ ไฮ สวัสดีครับเจ้าที่เจ้าทาง อ๋อ เพิ่งเริ่มก็มาเลย โอเคไปนะ ค่อยๆคุยกันก็ได้ไปนึง สวัสดีครับ มีเลขหวยไหมครับ ขอหวยอ่ะ มีหวยไหมครับขอรางวัลที่หนึ่งได้ไหมครับ รางวัลที่หนึ่งนะ รางวัลที่หนึ่งได้ไหมโอ้ หาย อ้าว เปิดไฟแล้ว what ทิชชู่ ตกใจหมดเลยสวัสดีครับ เดี๋ยวครับเอาหวยอยู่ไหนครับหวยอ่ะ แล้วหวยที่ผมขออ่ะ โอเคมี telephone ให้เราอ่านงั้นก็ไปอ่าน telephone ก่อนฮะ นี่มันมีโทรศัพท์ข้อความมาเราน่าจะเป็นคนผู้จัดการของเรามั้ง เอาละโทรศัพท์ ซาโตะจริงด้วยไงคุณซาโตะสวัสดีครับคุณซาโตะ อย่างเช่นบอกไปที่นี่กำลังจะโดนทุบในอีก7 วัน ใช่ที่ผมว่านะ โอเคถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรก็อย่าลืมเช็คแล้วก็ทำไม่เสร็จนะแล้วก็โอ้อยากซาโต ปลอ ยินดีต้อนรับสู่บ้านผีสิง แล้วคุณก็จะเป็นคนที่อยู่บ้านนี้คนสุดท้าย คุณซาโตครับ คนสุดท้ายที่ว่านี่คือคนที่แบบว่าจะอยู่ก่อนโดนห้องทุบใช่ไหมครับ ไม่ใช่ คนที่จะอยู่คนสุดท้ายนี่คือโดนฆ่าก่อนห้องโดนห้องทุบใช่ไหมครับคุณซาโต ใช่ไหมครับคุณซาโต ใช่ไหมครับคุณซาโตตอบผมมาสิครับว่ามันใช่คุณซาโต นะได้โปรด ได้โปรด ผมไม่อยากเป็นคนที่จะตายคนสุดท้ายของห้องก็ห้องนี้ก่อนโดนทุบนะคุณซาโตผมอยากจะเป็นคนที่อยู่ห้องนี้คนสุดท้ายไม่ใช่คนที่ตายคนสุดท้ายของห้องนี้นะ เตียงนอน ไฟอ่ะกด โอ้ แอป กดเปิดกดปิด กดเปิด แล้วก็กดปิด ใช้ได้ปกติแฮะโอ้ โอ้ โอ้โอ้ ก็ใช้ได้ปกตินี่เนาะ ใช่ว่ามันใช้ได้ปกติไอ้ไฟเนี่ยปกติแต่ว่าใช่ว่ามันมีบางอย่างไม่ปกตินะพวก Hello there กี่ใครมายืนอยู่ตรงนี้วะ ละมีอะไรเช็คบ้าง เฮ้ยหนังสือเยอะนี่หว่ามีมังงะไหมเนี่ย มังงะสักเล่มไหม แบบ คิเมสึดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ยคิเมสึอะมีป่ะ โอ้ไม่มีอะไรสารโอเคฮะเราย่อได้อี <laughs> ต้องย่อเหมือนไม้ครับเพื่อเป็นการเหยียดหยามผีด้วย ย่อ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  โอเค น้ำโอเคฮะทุกคน ปิดน้ำไปเปิดไฟห้องนี้ เอาล่ะ โอ้ โอ้แสงใช้ได้ดีนะเนี่ย แต่ใช่ว่าข้างหลังนายนะไม่ดีนะพวกมันมีบางอย่างจ้องจะเล่นหลังนายนะ ออมอัพ ไม่มีอะไร หันกลับมาข้างหลังชัวร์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  ชัวร์มันอยู่ข้างหน้าชัวร์เหมือนเกมผีเช็คสแกะ โอ้ หวยรางวัลที่หนึ่งที่ผมสั่งไปได้ยังพี่ ยังไม่พร้อมเสิร์ฟก็ไม่เป็นไรนะพี่ปู หวยรางวัลที่หนึ่ง โอ้บ้าเนี่ย ใช่ว่ามีอะไรแปลกๆแน่นอนพวกไม่มีก็บ้าละบ้านนี้มันมีอะไรแปลกๆพวก โอ้ ทำไมบอกหวยเลยนิ่งๆไปนะได้โปรดละพีซ ไม่บอกหวยไม่ว่าแต่ อย่ามาหลอกร้อนกันได้ไหมมาขอส่วนบุญก็บอกดีๆ แต่โปรด โอ้ อะไรเนี่ยทีวีมันอยู่ดีเสียเนี่ย แล้วรีโมทมันอยู่ไหนวะเนี่ย รีโมทหาย ผมมีรีโมทแล้วรีโมทนางผีนะไปซ่อนแน่เลยอ่ะ โอเคเจอแล้ว เดี๋ยวอยู่ใต้นั้นดีกว่า รีโมทคอนโทรล ต้องทำอะไรกับทีวีนี่ What the hell ว่านี้ ทีวี เฮ้ยเอ้ยอะไร ฉันเห็นอะไรบางอย่างฉันเห็น ใช่ฉันก็เห็น แอปหารีโมทนี่ปะ เห็นแล้วตอนนี้ เนี่ยเย็บ นี่ เห็นแต่เมื่อกี้แล้ว เฮ้ย เอาว่ะ ผมว่าทุกคน ผมว่าแล้วไอ้นี่มันต้องเป็นไอ้นะ ปรมาจารย์ อะ ตู้เพิ่งปิดไป ฉันเพิ่งปิดมันไป ฮัลโหล bro what's up man ฉันเพิ่งปิดมันไป ไอ้ผีแมว ไหนบอกหัวนิ่งๆได้ไหม เอ๊ะต้องปิดอีกรอบ
มันเล่นหลังเราแน่เลย
อ๋อไม่ปิดก็ได้ พวกสนใจดูเบนเทนป่ะ ไม่ต้องปิดก็ได้นะพวกตอนนี้ช่องเบนเทนอาจจะใช้ อยากดูเบนเทนด้วยกันเหรอ อย่ามองศึกษากันดิ อยากดูเบนเทนดีๆก็บอก นะไม่ต้องบอกหวยก็ได้มาดูเบนเทนเพื่อนกันหน่อยได้ไหม ได้ไหม แต่ เรื่องราวมันเริ่มต้น
เรื่องราวมันเริ่มต้นก็คือมีเอเลี่ยนละลาย
อ๋อ โดนัท เอาเปล่า มานั่งดูเบนเทนด้วยกันอะแบบไม่มีป๊อปคอร์นแต่มีโดนัทอะเอาไหม ได้ไหม ไม่ต้องดูก็ได้บอกหวยมาก็ได้เอาสักอย่างอะได้ไหม ได้ไหม เออ เออ เออเออเออ โอเค โอเคครับ คุณผู้ชาย สำเร็จแล้วครับคุณสามารถทำให้ผีเชื่องได้ ว้าว
ด้วยการให้ดูนะ
เทมผีด้วยโดนัทว้าว ผมว่าละ ผมทำอะไรไม่ผิดไอ้นี่มันเป็นหมอผีชัวร์ ดูจากสาระเมื่อกี้ทุกคนมันเจอผีแต่มันกลับไม่ตกใจสะดุ้งหยุ่งโหยงขนลุกอะไรเลยมันไม่มีการแบบขนลุกอะไรเลยผมว่าแล้วเชียวไอ้นี่มันคือหมอผี ไอ้นี่เป็นหมอผีชัวร์ ป้าบยังไงก็เป็น โห ไม่มีความเกรงกลัวแถมทำให้ผีเชื่องด้วยว้าว วันที่2เร็วจังเลย วันนี้เกิดเหตุการณ์ ประหลาดขึ้น ในวันนี้ โอเคนะครับเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้แปลง่ายนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมแปลไม่ทันนะแต่ว่าแปลง่ายนะทุกคนแปลง่ายเมื่อกี้ โปรแกรมแปลภาษารีดีนิดหนึ่ง <laughs> โปรแกรมแปลภาษาผมรีดีนิดหนึ่งนะฮะมันเหมือนจะบอกว่าวันเนี้ยผมโดนเพื่อนที่ทำงานน่ะถามว่า ผมเจอผีหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าเหมือนว่าห้องเนี่ยเหมือนจะมีประวัติที่ทุกคนเหมือนจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีผีนะทุกคนเหมือนจะรู้อยู่แล้วแล้วแบบ ทุกคนก็มาไล่มาถามตัวเรานะครับตัวเราในเกมแล้วตัวเราในเกมก็เลยตอบว่าก็ เจออยู่มันมาหลอกฉันแล้วก็มันเอาโดนัทฉันขโมยโดนัทฉันไปหนึ่งอัน แต่จะปล่อยฉันดูเป็นเทนคนเดียวยังเหงา <laughs> เศร้าเลยเมื่อวานนั่งดูเป็นเทนคนเดียวว่ะพวก เอาละ ไหนโทรศัพท์ สวัสดีฉันซาโต้อ๋อซาโต้เดิม โอเคเขาบอกว่าเขาต้องการของ ที่แบบตกที่นั่นนะก่อนที่เราจะทุบมัน โอเคคุณช่วยหามันด้วยได้ไหมโอ้มาขอตัวอีก แมว คือส่งหน่วยงานมาตามหาก็ได้นะพวกคือไม่ว่าอะไรเลยตูไม่ได้คือตูไม่ได้ส่วนตัวขนาดนะพวกคือ เหงาด้วยอ่ะอยู่กับผีแค่สองคนเองพวกมาจอยด้วยกันก็ได้นะคือแบบ เองมาบ้านตูแล้วก็แบบมาหาของก็ได้พวกไม่ต้องไม่ว่าอะไร ไอแมวเอ้ย ตูสภาพ โอ้โหให้ตูหาของอีกไอแมวโอ้ what get out for here ออกไปจากที่นี่ซะ ไม่ต้องห่วงแค่7 วันเองนะอยู่ได้7 วันไม่ต้องมาทำเป็นอันนี้หรอกนะ ไม่ต้องคิดงกหรอกว่านี่อยู่ด้วยกันนะ7 วันเนาะคุณผู้หญิงเนาะเมื่อวานก็ให้โดนัทไปละอยากได้โดนัทเพิ่มเปล่า โอ้วันนี้มีโดนัทด้วย ชิบกูแล้วไม่มีโดนัท <laughs> ถ้าเราถ้าปรมาจารย์ผีถ้าปรมาจารย์หมอผีครับคุณจะทำไงเพื่อจะโน้มน้าวผีตัวนี้ให้มันแบบมันไม่มาฆ่าคุณในคืนนี้เลยครับคุณปรมาจารย์ โอ้ จะยันดิ ผมก็จะมันออกไหม เอาเลย โอ้ย อะไร คนเขายุ่งอยู่กับการหาของไอ้หนู โอ้ยแล้วพลาสเตอร์ไปอยู่ไหนวะเนี่ยมาหายากจริงจังวะ อะไร วัดเจอแมลงสาบวัดอะไรเนี่ย ไอ้นะไม่ใช่แมลงสาบอีกมันไม่ใช่แมลงสาบมันคือไอ้นะ ไอ้คาบุโต้งอ่ะ เฮ้ยเอามาทำไมวะเนี่ย ฮะอันนี้มันเหมือนจะเป็นโมเดลนะ พวกโมเดลเฉยๆอ่ะ ดูของจริงสิ เว้ง ช่วยหาของหน่อย เป็นผีในบ้านใช่ไหม เป็นผีในบ้านก็น่าจะรู้นะว่าของอยู่ไหนอ่ะช่วยกันหาหน่อยทำหากินอ่ะใช่ปะ เอ้ย เออได้ละหนึ่งเออไปเจอ อันท้าย เปิดได้อะ เออนี่เนี่ยเออนี่ เออนี่กว่าเจอน้ำยาซักผ้าโอ้โอเคในที่สุดก็เจอละน้ำยาซักผ้า โอ้ย โอ้ยผีเกมนี้มันอะไรประโยชน์จังเลย ของก็มาช่วยหา แม่มของก็มาช่วยหาหวยก็ไม่บอก เบนเทนก็ไม่ยอมดูด้วยกันโอ้ เหงาก็เหงาโอ้ รู้ไหมเนี่ยโอเค ไปต่อเนี่ย โอเค โอเค ที่เหลือก็ติดต่อคุณ ซาโต้เรียบร้อย โอเคทีนี้ก็ว่า โอ้ชีส โอ้ ของก็ไม่ช่วยหา หวยก็ไม่ยอมบอกเป็นเทนก็ไม่ยอมรู้ด้วยกัน ต้องการอะไรจากผมอีกพี่เอ้ย จะเอ๋ตัวเองไม่อยู่ แล้วก็เกมตามเกมผีจัมป์สแกร์เคยดูใช่ไหมมันอยู่ข้างหลัง ใช่ไหมล่ะใช่ไหม เคยดูใช่เปล่า ใช่ไหมใช่ไหม เออนั่น ว่าไงอยากรู้ไปเทสด้วยกันได้เหรอเออ โอ้ อะไรเสียงรบกวน เอามา เอาดิ เอาดิมาดิมาดิ มา มาดิ ไอเมซอนทรีนะเว้ย ไอเมซอนทรีนะ อย่าเอามือมาแทะไอ ออกไปไอคนไม่บอกหวยไม่ อะไร อะไร อ๋อ
อ่าอิสระ
เจอคำ อ๋อ เอาเด้งหาย เอา เธอ กลัว อ๋อ โคตรคิวเลย โคตรคิว นางกุ เธอคือนั่นมันเป็นแค่โมเดลน่ะ เนี่ย ไปแล้ว เออ ต้องตายแล้ว เป็นผียังสร้างบาปอีกเนี่ยถึงไม่ได้ไปโซซตี้ซีเนี่ย ทำของเล่นนะน้อง ฮะ นางโกรธแมวอะไรช่วยไปทำอะไรเลย ฮาว พี่เกมนี้โคตรคิวเลย โคตรคาวาอี้ ซีนเมื่อกี้โคตรน่ารัก โอ้ โอเคครับอย่างน้อยนางไม่ได้ช่วยไม่ได้บอกหวยไม่ได้โมเดลไปเทกับเราแต่น้อยนางก็ คิว นะฮะ โอเค ไม่ต้องมีระยันไล่ผี นางกลัวแมลงใช่ไหมมันต้องมีระยันไล่ผีนี่เลย มาซื้อโมเดลแมลงมาแต่แบกไว้เต็มบ้านบอกเลยเดี๋ยวนางก็ออกไปเองงอ